สวัสดีค่ะ
Jeg faldt en gang ned fra et træ og ned på ryggen. Så kom ambulancen og hentede mig.
Hej.
Nej.
โอ้แอนย่ากับพี่แจ็คกับแจ็คขึ้นไปทำอะไรตรงนั้น น้องฟายาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Man kan da ikke klatre med sådan nogen der. Ja,
แอนย่าระวังนะรองเท้ามันไม่แน่น เฮ้ย
Jeg kan godt.
สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะน้องช่วงนี้ที่เดนมาร์กอากาศดีมากเมื่อวานก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าสิบหก องศานะคะ วันนี้ก็ สิบสาม สิบสี่ มีลมนิดหน่อย พวกเราก็ออก
Mor,
มาเล่นนอกบ้านได้
må jeg tage video, at du,
หลังจากที่เก็บตัวมานานนะ
du finder den?
คะ
Må jeg tage video, du finder den?
อะไรนะ
Tag den fra noget,
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเฟียสวัสดีค่ะพี่น้องกัน
må jeg så tage video?
นี่น้องเฟียก็นี่เห็นไหมไม่ได้เจอกันนานไฟอาจจะสูงเท่าแม่แล้วนี่นี่นี่เห็นไหมปูดหกขวบนะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็เจ็ดขวบนะคะ ไหน
Du tager den brænder.
หนูจะให้แม่ไปหาอะไรหาของ หนูซ่อนของไว้ที่
Du skal finde slime.
ที่ในสวนซ่อนของเล่นไว้ในสวนให้แม่ไปหาใช่ไหม
Må jeg tage video?
ได้อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยว อีกสักพักพวกเราก็จะทำการปลูกผักนะคะ แล้วก็จะปลูกดอกไม้ นี่ ที่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอา พายักออกไปก่อน เห็นหมัวไหมนี่ เดี๋ยวแม่จะคุยก่อน ตรงนี้เดี๋ยวเราจะขุดดินขึ้นนะคะ ก็จะทำเป็นแปลงปลูกดอกไม้นะคะ พี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันมันจะเอาออกนี่มันไม่ค่อยสวยแล้ว
Mor,
นี่
du skal finde den nu.
โอเค ใครเขาซ่อนของไว้ตรงนี้หรือเปล่านะไอ้เนี่ยที่ สไลด์
Hvad laver I?
หุ่นหุ่นเกมมาสแลมอยู่ใส่ละฮะ มันเอาไปซ่อน ใส่ละฮะ
Har du overhovedet set den?
อยู่ไหนนะ
Nej, må jeg også?
Ja.
Ja. Er den inde i den her busk?
อยู่ไหนอ่ะ
Nej.
อยู่ไหนอ่ะ
Den er ikke i den der busk.
อีเดนเทียบุช
Den er ikke her.
อ่าอยู่ไหนอ่ะเนี่ยนิ่งๆนะแม่หา ก่อน
Skal jeg gøre det?
Mm.
ใครมาช่วยหาเร็วๆให้พี่เนี่ยถ่ายคลิป
Mor, lille kan købe.
อยู่ใส่ เหรอ เอ เด
Den er ikke i den her busk.
Ja.
เห็นแล้ว
Hvor?
นี่ไงเห็นปะฟันเนอเดี๋ยวตามไฟอะไป
Mm.
ไฟจะไปไหนอ่ะ ฟินชิลเปื่อ
Jeg tror, far bruger den.
Mor, jeg vil også.
เย่เดี๋ยวแม่ทำอุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ ทำ
Mor, jeg vil også tage video.
เย่เดี๋ยวพึ่งนะ ตอนนี้มนก็กำลังจะทำการรวบรวม หัวดอกทิวลิปที่มีอยู่ในสวนนะคะ เพราะว่ามันมีแบบปะปายมากเลยจะจะขุดหัวเขาขึ้นแล้วก็จะเอาไปปลูกไว้รวมกันนะคะ ตรงนี้มีแค่นี่ อันนี้มันเป็นทิวลิป เอ้า ทำไมมันเป็นมันใช่ทิวลิปไหมใช่ทิวลิปหัวเล็กพี่น้อง มีแค่สี่หัวเอง เดี๋ยวจะเอาไปรวมไว้ตรงตรงอื่น โอเค นี่นะคะ อันนี้ก็มีอยู่ตรงนี้สามหัว หนึ่งหัว หนึ่งหัว แล้วก็ตรงนั้นเดี๋ยวมันจะขุดออกให้หมดเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปรวมไว้ตรงอีกที่หนึ่งโอเค เดี๋ยวแม่จะขุดก่อนนะลูก ทิวลิปนี่คือ ตรงนี้จำไม่ได้แล้วว่านะว่าเป็นสีอะไร แต่มันเป็น ดอกไม้ที่
Mor.
มันเป็นดอกไม้แบบมีหัวนะ
Mor.
แล้วก็ขึ้นเองทุกปี พายาจะบอกว่าอะไรเลย
Jeg vil gerne prøve at grave.
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Nej, ikke nu, vel lige bagefter.
แม่ดู
Og vi skal også hænge den der op.
อย่า เดี๋ยวนะโอ้แม่ที่ซับหัวมันซะละ
Er det nogen, der selv er kommet op?
เย่นายดิจิลิแพนเดี๋ยว จำไม่ได้น่า จะ
Åh, så er det flot jo.
โอ้ยแม่ขุดมัน ขุดลึกขนาดไหนนี่
Uh.
อุ๊ย
Hvad er det?
โอ้เต้นไม้ตึ๊บ
Trækker de der tulipaner op og planter over?
ไอ
Ej. Mor.
ไอ
Du fik da nogle af dem.
โอ้ย แม่ข้ามันตายหัวหนึ่ง แม่ข้ามันไปหัวหนึ่ง
Åh.
<laughs> ขามันไปหัวหนึ่งพี่น้อง เสียดายเอามันไปใส่ละหัวมันน่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไง
Åh nej.
นี่เอาเอา หัวมันไปลง
Kan man stadig gøre det?
อย่า นี่โอ้ทำไมมันหัวเล็กจังเลย มันเป็น
Mor.
Horn.
มันเป็นดอกไม้พันธุ์เล็ก เอาต่อมันได้ไหมนี่ต่อมันได้ไหม <laughs> มันตายแล้วลูกโอ้ย <laughs> พายาออกอีก
Jeg vil gerne
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะกะแม่จะขุดให้หนู
grave.
หนูเอาไปวางไว้ตรงนั้นได้ไหม โอเค
Mor, jeg vil grave.
โอเคโอเคออกไปก่อนออกไปก่อน พายาออกไปก่อนได้ไหม
Jeg vil grave.
เออ
Ikke nu, Eli.
Mor, jeg vil grave.
แค่นี้เอาแค่ ดู
Ikke nu.
เอาให้พายาลองดูดิ
Dybt ned.
ก็จะทำ
Dybt hernede.
เยอะ มันจะถ่ายไกลๆถ่ายไกลๆหน่อยไกลๆรีดล้างเล็กก็คือเล็กนิดนึงนะ
Nej, ikke helt.
เอาพายาอยากทำ อยากทำก็ทำ เอา ฮอป เอากาวขึ้นเลย ลงลึกแล้วนี่ ขึ้นเลยได้ไหม อู้ เดี๋ยวนะ มันจะตายอีกบ่หัวนี่กันเลย หัวนี้มันจะตายไหมนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันขุดยากอยู่นะ เพราะว่ามันหลายปีแล้วมันลึก ใส่ละหัวมันน่ะ
One.
พ่วน่ะโอ้ยหัวเล็กนิดเดียว <laughs> ดูพี่น้อง อันนี้หัวดอกทิวลิปนะ เนี่ย
Åh nej, hvor er du ved at klikke.
มันเป็นดอกทิวลิปพันธุ์เล็ก เอาอันนี้ตายไหมนี่ลูก อันนี้ตาย หัวมันไปใส่ โอ้ย
Torn.
<laughs> โอ้ย
<laughs>
อุ้ยอันนี้ไม่ตาย อันนี้ยังต่อกันอยู่
Yay! Happy.
happy
Hvor må jeg også prøve?
Happy New Year.
อ๋ออัน นี้คอย
Hvor mor tager video?
นะอันนี้อ่ะ
Kan du tage?
อันนี้คอยอันนี้
Jeg vil tage vi.
เอาเพียนย่าลองทีนี้
Jeg gør det dybt ud.
อันนี้อย่าฆ่ามันตายนะลูก <laughs> De skal, du skal ikke slå dem ihjel.
Nej, det gør jeg ikke. Jeg gør sådan ned og så igen.
Okay.
Den er ikke død, den her.
ไหนดูสิ
Den er slet ikke død.
อันนี้มัน
Så!
ว้าย อันนี้หัวใหญ่อยู่นะ
Wow!
หัวใหญ่ หัวใหญ่
Det gik godt.
โอเค เอาถมดินไว้อีก เหยียบไว้ หญ้าเราเกิด
Åh.
อุ้ยแต่อันนั้นมันหลายอยู่นะน่า
Jeg kan nok. Jeg skal nok. Åh, så er der.
เยอะ
Der er der helt herovre.
ๆใกล้เกินไปหรือเปล่า ใกล้เกินไปหรือเปล่า โอเค ลองดูลูกเอาอีก เหยียบอีกลูก เหยียบอีก
Ja.
<laughs> เอาขึ้นดูสิย่าจะทำได้ไหมนะ
Det tror jeg godt, jeg kan.
เฮ้ยไส้เดือน
Narve. Eller hvad hedder det?
ไส้เดือน
Hvad hedder de?
ไส้เดือน
Åh. Hvad hedder orme? Hvad er det det? Ups.
หายหน่วมไหมอันนี้ต้องลึกอีก มันดึงไม่ได้ หนูต้องก็ได้อิงกังใช่
Det der. Lige her.
อ๋อ เอามา เอามา
Der er lille her.
ทำไมถึงขุด เพราะว่ามันอยู่ปะปลายนะคะ อยากจะเอามันมารวมกัน
Det der her.
โอ้ยอันอยากเก่งก็แม่อีกวะอันอยากเก่งกว่าแม่อีก ไม่ทำให้ทิวลิปตาย
Der. Så. Så. Det er der.
อู้อันนี้ก็มา
Uh, der er to her.
เย่อู้ตาทุตาทุ
Ja.
เย่
Der er en her, altså.
อินเดียอันนี้แม่ไปเอากล้องนั้นก่อนนะ
Det var allerede sådan, mor. Jeg har ikke gjort noget.
เออ นี่ไม่เป็นไร หัวมันเป็นแบบนี้นี่คือเขาอยู่มาหลายปีแล้วนะนี่พี่น้องเห็นไหม หัวดอกทิวลิปนะนี่นะ แต่มันเป็นพันธุ์เล็ก
Åh, det, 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 det der faldet af.
บางหัวก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าหลายปีมากแล้วเนี่ย
Ja. Så.
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเล็กขนาดนี้ นี่นะคะมนก็จะเอามาปลูกไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะปลูกไว้รอบล้อมรอบต้นตรงนี้เลยนะ นี่นะ อันนี้ก็ทิวลิปมีอยู่นิดหน่อย มาไอเนี่ยมาปลูกกัน อู้ไฟอะระวัง ดินมันคือหนาใช่ปะ
Hvad leder du efter?
ไหนแม่จะเอาดอกทิวลิปลงนี่
Hvad leder du efter?
ไม่ได้ลีเลเอฟเตอร์อะไร
Hvad leder du efter?
ไม่ได้ลีเอฟเตอร์อะไร นี่ เห็นไหมปลูกลงก่อน
Hvad er det, du leder efter?
แม่จะปลูกดอกทิวลิปลูก
Hvad laver du?
Jeg planter den hernede, okay?
Må jeg hjælpe?
Ja, okay. Ej, den der, de, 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 altså kun de hoved. Okay. แย่มาพอแล้ว
Nej, der er en her.
โอเคเอาลงอย่างนั้นนะลูกน้องพายาก็ช่วยปลูกด้วยนะคะ เอามาปลูกไว้ตรงนี้ลูก ปลูกไว้ลูก อย่างนี้อย่างนี้ ปลูกง่าย เขาทนหนาว ดอกทิวลิปนี่ เอา
Den er langt nede.
เนี่ย
Hvor jeg har fundet den.
ได้เลย อย่างนี้
Hvor jeg har brug for at...
หัวมัน ตรงนี้อยู่ด้านนี้ได้ไหม
Øh... Tager lige i skoven.
โอเคเอาเลยเห็นไหมอืมแล้วก็เอาดิน เอาดินปิดมันไว้ อันที่เราปลูกแล้วดินปิดมันไว้อย่างนี้ มันจะได้โอเค yeah บางหัวมันอยู่ลึกเพียงย่าเขาก็พยายามที่จะขุดมัน
Mor, hvad for en skal jeg grave op?
มาให้ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวหนูต้องปลูกนี่มันไม่มีที่จะกาวออฟแล้ว เดี๋ยวแม่ทำให้ปลูกใหม่ เอามานี่ เอามานี่ครับ
Jeg går lige der, hvad skal have det.
เดี๋ยว พยายามมาปลูกอีกไหมนี่ ปลูกอีก
Mor, hvad for en skal jeg grave op?
เออเดี๋ยวเดี๋ยว Vi har mere til at grave op, men vent lidt. ต้องปลูกอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปกาวอันอื่น
Hvad laver du?
ปลูกอีกนี่ลูก จะ plante mere อยู่ เห็นไหมนี่ลูกมันยังมีอยู่
Så I får flere og flere.
Ja.
Mor, kan vi gøre det her sammen?
Ja.
Hæng den der øhm, kravleting op.
Ja, ลูก
Au. Au. Mor.
เป็นอะไรอ่ะ
Jeg faldt.
โอ้ยเนาะยางยางซื่อๆก็ล่ม
Hallo.
เมื่อฟายาหิวข้าวนะคะ เมื่อฟายาหิวข้าวเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วนะทำข้าวไข่เจียวนะคะ แม่หุงข้าวไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วก็พายาเขาบอกว่าอยากกินไข่เจียว ตอกไข่เอง ปรุงรสเอง แล้วก็ทอดไข่เองนะคะบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้นะ <laughs> ชอบมากไข่เจียว เดี๋ยวขอดูหน้าตาไข่เจียวแม่ครัวน้อยหน่อยได้ไหมคะพายา
Mm.
มวยซีนะ ใช้ไข่กี่ฟองนี่ ใช้ไข่สองฟองไปนะ
Mor? <laughs>
โอ้เฮงไหม โอ้ย น่าอร่อยจังเลย เก่งมากเลยเนี่ย
Tænd lyset.
เพียนย่าช่วยนิดนิดหน่อย
Tænd lyset.
เพียนย่าช่วยนิดหน่อยใช่ไหม
Nej, jeg har ikke hjulpet.
ไแอนแอนแอนย่าไม่ได้ช่วยเลยเหรอ ไฟเขาบอกว่าไม่ให้ช่วยใช่ไหม
Nej.
ไม่ได้ช่วยเลยเพราะว่าไฟเขาบอกว่าเขาทำเองว่ะเขาทำเองได้ อ่ะ
Ja, du har slukket den.
อืม พายาข้าวอุ่นเสร็จแล้วไปเอาข้าวมา <laughs> ข้าวอุ่นเสร็จแล้วเอาข้าวไปวามเอง เอาข้าวไปอุ่นก่อน พี่ยาไม่กินเหรอ ไม่หิว
ไม่หิว
ไม่หิว ไม่หิวค่ะ
ไม่หิวค่ะ
แต่ฟายาเขาหิวตลอดเวลาไง ฟายาเขากินเก่ง อืม
ไปหิวมาก
อะไรนะ
Er det, er det rigtigt?
ฟายาหิวมากแอนย่าบอกยาจริง ๆ ด้วย น้องฟายาเขาจะหิวมากตลอดเลยเห็นไหม อ้าว เสร็จแล้วนะคะ ข้าวไข่เจียว อืม ได้เวลากินข้าวไข่กับไข่เจียวอีกแล้ว <laughs> เก่งมาก <laughs> โอเค คลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืม เอาลืมหรือยังนี่เพียง
อย่าลืม
อย่าลืมอะไรอีก
Ja, du
Ja.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
อ่ะน้องแพรพูดมั่งสิ อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์ กดแชร์
กดแชร์กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
ให้หนูด้วยนะคะ
ให้หนูได้ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย